สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครอบครัวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานเทศกาลยูเครเนียน ซึ่งเป็นงานเฉลิมฉลองวัฒนธรรมของชาวยูเครเนียน หรือประเทศ Ukrain นั่นเองค่ะ ในงานจะมีการจัดแสดงดนตรีสด การเต้น มีอาหารขาย รวมไปถึงการจัดแสดงโชว์ศิลปวัฒนธรรมต่างๆ อันสวยงามของชาวยูเครเนียน เทศกาลนี้มีการเริ่มต้นการเฉลิมฉลองตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเทศกาลนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม ให้มารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ปีนี้เป็นปีแรกที่ครอบครัวเราได้ไปร่วมงานนะคะ เพราะครอบครัวเราเพิ่งได้ยินเกี่ยวกับเทศกาลนี้เป็นปีแรกค่ะ ก่อนเข้างานจะมีการตรวจกระเป๋าสัมภาระของผู้เข้าร่วมงาน เพื่อป้องกันการพกพาอาวุธ และเครื่องดื่มมึนเมาติดตัวเข้าไปในงาน เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่นและสงบสุขค่ะ
Okay.
ไปถึงงานอันดับแรกสิ่งที่เราเห็นก็คือรถไอศครีมที่น่ารักสุดๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกอยากกินไอติม ส่วนแม่อยากได้รถขายไอติมค่ะ เพราะน่ารักมาก จะผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายไอติมแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเดินชมรอบๆงานว่ามีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นมีซุ้มขายอาหารรวมไปถึงฟู้ดทรัคเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะกลับมาซื้ออาหารและนั่งทานตอนใกล้กลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ไปเดินสำรวจงานกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้คนเยอะเชียวค่ะเพื่อนๆ ทางด้านบนเวทีกำลังมีการแสดงสดอยู่เลยค่ะ ไปนั่งชมด้วยกันดีกว่า พลาดไม่ได้แล้ว ชมการแสดงจบแล้วก็ไปเดินดูรอบๆงานกันต่อค่ะเพื่อนๆ มีร้านขายเสื้อผ้าของที่ระลึกจากประเทศ Ukrain สวยๆเต็มไปหมดเลย ถัดมาก็เป็นการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ฟังเพลินไปเลยค่ะเพื่อนๆ
Хрестиком на тризуб, але я купив доконий.
This one fifty-five. fifty-five. This is pure silver. This is cubic around and uh, breast. Uh...
เดินมาถึงซุ้มนี้จะเป็นซุ้มที่สอนให้เด็กๆทำเข็มกลัดติดเสื้อด้วยตัวเองค่ะ เด็กๆสามารถเลือกแบบลายที่ต้องการแล้วนำมาทำเข็มกลัดตรงนั้นได้เลย เด็กๆทั้งคู่เลือกสัญลักษณ์ธงชาติของประเทศ Ukrain ค่ะ มารอชมกันค่ะว่าเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ
So grab that top and pull it down as hard as you can. Nice and hard. Awesome. Perfect.
<laughs> Like not gonna let it
And then put it down right here and pull. I gotta choose a different. Awesome. There you go. And there you go. There's your pin.
Ah.
What do you say?
Oh, you're welcome.
Show to mom. What did they make?
Awesome. And go ahead and pull.
Put it on.
Pull really hard.
You see the peg on the top of the
Awesome.
Put it on. The yellow's better than
And then here's the side. So come and pull really hard again. Super. You got it. There you go. There's your pin.
Right here.
Thank you. ทำเข็มกลัดติดเสื้อเสร็จแล้วก็เดินไปยังซุ้มถัดไปที่มีการสอนให้ทำสร้อยข้อมือลูกปัด เด็กๆบอกว่าจะทำให้พ่อกับแม่คนละหนึ่งเส้นค่ะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ ได้ระบายสีภาพ ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆชาวยูเครเนียนที่ใส่ชุดสวยๆ รวมไปถึงได้ไปเล่นกับสัตว์น่ารักน่ารักอีกด้วย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a
โอ้ย
Look at the guinea pig. Look at the guinea pig.
โอ้น่ารัก
I know they're, but they're guinea pigs. I love them.
Peekaboo.
Oh, so cute.
E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
You can get stuffy เหรอ Oh no. Oh. That water bottle เนี่ย teacher.
You guys go and get photo with him too. Oh, thank you. Sorry.
Oh, maybe we should try.
Mommy, what you guys got? Cool. What the name of it?
Marco Polo.
And what else?
There's a lot more.
Okay.
ซุ้มนี้มีการจัดแสดงเค้กและขนมปังสวยๆ ที่ใช้ในพิธีแต่งงานของชาวยูเครเนียน เค้กก้อนที่ใช้ในการวางโชว์ครั้งนี้เป็นเค้กที่ใช้โฟมเป็นฐาน เพื่อสะดวกต่อการจัดแสดงโชว์ แต่รูปแบบลักษณะของเค้กที่ใช้ในงานพิธีแต่งงาน จะมีลักษณะสวยงามอย่างที่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนขนมปังที่ใช้ในพิธีแต่งงานก็จะมีรายละเอียดการปั้นที่น่ารัก และสื่อถึงการเอาใจใส่ในรายละเอียดในการทำมากๆเลยค่ะ ขนมปังที่ใช้โชว์ในวันนี้เป็นขนมปังจริงๆ แต่ใช้วิธีการอบแห้งเพื่อป้องกันการขึ้นรานะคะ นอกจากนี้ภายในซุ้มเดียวกันนี้ยังมีการสาธิตวัฒนธรรมเพ้นไข่อีสเตอร์พื้นบ้านของประเทศ Ukrain อีกด้วยค่ะ การตกแต่งลวดลายไข่อีสเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความหมายและสวยงามนี้เรียกว่าพิแซงกา การวาดลวดลายบนไข่แบบพิแซงกานั้นจะใช้วิธีแบบ wax resist แบบบาติก เพื่อลงลวดลายด้วยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าคิสกาก่อนที่จะทำการทาสีลงไปในรอบแรก และจะมีการเติมขี้ผึ้งลงไปเรื่อยๆ พร้อมกับการลงสีอย่างต่อเนื่องตามลวดลายที่ได้วาดเอาไว้ และเมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้แล้ว พวกเขาจะละลายขี้ผึ้งที่ขึ้นรูปเอาไว้ด้วยไฟจากเทียน และจะเผยความสวยงามของลายที่วาดเอาไว้ และก่อนที่จะนำไปใช้ พวกเขาจะทำการเคลือบเงาเพื่อให้ลวดลาย และสีสันนั้นติดทนนานค่ะ คุณป้าท่านนี้กำลังอธิบายถึงเครื่องประดับของชาวยูเครเนียนที่ทำมาจากอำพันค่ะ ว่าอำพันเกิดจากยางไม้ มักจะเกิดจากยางไม้ประเภทสน จากเดิมที่เป็นของเหลวหนืดๆได้กลายเป็นก้อนยางที่แข็งตัว และใช้เวลานานนับร้อยหรือพันปี จนมีความแข็งเป็นอัญมณี โดยจะมีซากฟอสซิลของสัตว์ที่มาเกาะยางไม้แล้วติดหนึบไปกับยางนั้น จนถูกยางไม้ผลึกกลายเป็นหนึ่งเดียวกันในที่สุด ดังที่เห็นในภาพเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงเวลาลองทานอาหารยูเครเนียนแบบดั้งเดิมแล้วค่ะเพื่อนๆ คุณพ่อได้ซื้ออาหารมาสองถ้วยใหญ่ ในถ้วยนี้จะมีไส้กรอก เพอโรกี cabbage roll ทานเสร็จแล้วเรายังนำถ้วยกระเบื้องธงชาติประเทศ Ukrain กลับมาใช้ได้ด้วยค่ะ วันนี้ครอบครัวเราขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
Thank you guys for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell so we can make more beautiful videos for you guys. I promise. Bye-bye.